วัสดีครับพี่น้อง อั่งเปา ลำเพลิน OFFICIAL ครับ ตอนนี้ก็ลงเวทีแล้วนะครับ ลำโพงต้องหันไปอย่างนี้ เอาลำโพงหันไปจั่งซี้เลยบ่ มันต้องหันไปหั้นแม่นบ่ แม่น มันบ่ได้ระดับ นี่นะครับผม บรรยากาศหลังเวทีนะครับ เป็นหมอลำ ลงของแล้วนะครับ สถานที่หลังเวทีกว้างขวาง แม่สวัสดีครับ ถูกหวยไหม
ไม่ถูกเลย 50 เพราะอั้นทั่วประเทศเลยไม่ได้
เลขอั้นเหรอ ฟ้อนตลอดไม่ใช่กุ้งเจ้า เสียดาย เสียดาย 77 บักลิบมันบอกมื้อเช้านี่บ่ได้ซื้อ มันบอกอยู่ ผมอยากซื้อ 77 ว่าจั่งซี้ ฟังดิ แล้วก็บ่สนใจอีหยัง หาอะไรกินน่ะนะครับผม เพราะว่าเพิ่งตื่นมา จะหมึกๆ หน่อยหนึ่ง
อ้าว ไหนว่าข่าวว่า 77 อ่ะ
ก็มันบอก 7 แต่บ่ได้ซื้อ
อ้าว
มันบอก 77 อยู่ มาซ้อนบอกว่า ผมอยากซื้อเลขอัน 77 ว่าจั่งซี้อัน
บ่ได้กลับใจ
บ่ได้ซื้อ
ซื้อเลย
แม่น ก็ฮอดนี่ก็นอนเลย ก็บ่สนแล้ว บ่ซื้อแล้ว บ่มีดวงเองแหละเฮาน่ะ ครับ เออ
เจ๊
นี่เป็นคงถูกหวย ถูกจริง
มาเลี้ยงลูกชิ้นน้องหน่อยเร็ว
ถืกแหลก กูถืกแดกก็สิมาเลี้ยงอยู่ติ
พี่เปาเลี้ยง
ถืกเลขแดกนี่ฮะ เขาเลี้ยง เขาเลี้ยง โอ้ <laughs> งวดไหนก็
คือครับนี่คือการปล้น
ปล้นยังไงไม่ถูกหวยเลย
โอ้โห อย่าพูดเรื่องหวยมันช้ำ
ป้าปูสาแล้ว ป้าบ่ได้มาทางปักธงชัยจักเทื่อพี่น้องครั้งแรกครั้งแรก เจ้าปูป้าคือปูใหญ่แท้ เออ
ของเราสบายแล้ว
เออ อืม ป้าสาดผู้ใดมาปูติดเวทีข้างแท้นั่น เดี๋ยวนะครับต้องทำงานแข่งกับคนปูสาด <laughs> อาใช่ นี่แม่สวัสดี ถูกหวยไหม
ยังไม่ทันได้หูยังไม่ทันได้เบิ่ง
ถูกหวยไหม
ถืออยู่ซื้อ005บักหลายนึง
น้องมันบอกอยู่มื้อเช้ามานำกันมันว่าอยากรีบอยากซื้อ
น้องใส
รีบอะขับรถนี่น้องนี่แหละ
ไปกินหยัง
ฮะ
สิไปกินหยัง
บ่ได้กินหยังหาซื้อน้ำ
เอา
ขอบคุณครับ น้าเจ้าขายหยังวะ เอาอย่างน้อยก็ได้100วะได้พรให้มา100ปูไว้แล้ว แต่คือเอาก้อนหินก้อนหยังมาวางไว้ดีแท้ มันลำบากเวลารถเหยียบ เห็นไหมก้อนหินก้อนดินจั่งซี้ เอามาทับไว้แต่มันปลิวแต่มันลำบากรถหมอลำนี่แหละ ลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปหาน้ำกินก่อน
ชาวบ้านเดินด้วยได้ไหมเอ่ย
โอ้ย ไม่มีน้ำกินเลย อยากกินอะไรอยากกินก็อยากกินอะไรเย็นๆน่ะ ปอเสือบ่ว่าปออดน้ำอัดลมได้เลยเดะปอบ่กินเลยอะเก่งคักอีหลี มันคิดว่าตัวเองจะทำได้ ห้าม เบิ่งเขาเจ้าเอาอั่นจักเอาหยังมาวางเบิ่งนั่นเต็มอยู่เทิงตอไม้ เออ แม่มันทับไว้อยู่แต่ว่ามันรถมันเหยียบแล้วรถเฮ็ดงานมันลำบากแล้ว มื้อนี้เทิงตอไม้เทิงอิฐโอ้เต็มอยู่ มันบ่ล้มดอก มันบ่ปลิวดอก บ่ล้มปานใด มันบ่ปลิวดอก มันบ่ล้มปานใด อันนี้ก้อนน้อยๆ บ่ปานใดดอก อันทางพุ้นน่ะ เอาตอไม้พุ้นมาวางไว้ <laughs> ทางนี้บ่ปานใดเด้ น้อยๆ ส่ำนี้ หาซื้ออะไรกิน มีหยังกินแหน่เนาะพี่น้อง เบิ่งก่อน ของขายหลายเด้ แต่ว่ายังไม่ตั้งเสร็จที ของตั้งยังไม่เสร็จทีจ้า เริ่มทยอยมาปูสาดเรื่อยๆ แล้ว มีเพลงกัน เข้าไปใกล้มันดอก โทรศัพท์เพิ่งดูดเสียงเพลงดีครับ เนี่ย น้ำร้านนี้ก็ได้อยู่แต่ว่า นี่ไง น้ำมะพร้าวปั่น นมสด มีแตงโมปั่นบ่จ๊ะ เอาแตงโมปั่นหนึ่ง แล้วก็เอานมหมีปั่นด้วย ครับ แล้วก็เอาชานมไต้หวันด้วย ครับ เป็นสามเลย ครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สู้ใหม่พี่น้องงวดหน้า